แนะนำชื่อชื่อจริงชื่อเล่นนะครับ บอกความรู้สึกหน่อยว่าที่น้องได้กินซูชิรสชาติเป็นยังไงอ่ะหนึ่งสองสาม
แจ็คแปปโฮคุณผู้ชมฮะซึ่งเจ้าตัวเองมักจะทำคลิปหลายๆคลิปเนี่ยนะ
ขึ้นไปปีนบนโต๊ะกินข้าวโอมากาเสะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจ้าของร้านโอมากาเสะครับผมแจ็คแปปโฮนะครับ
อ๋อครับน้องแจ็คสวัสดีครับ
พอดีพี่บอยเขาให้เบอร์พี่มาผมก็เลยโทรมาติดต่อพี่หน่อย
อ๋อครับผมได้ครับ
ในส่วนของทางร้านนะพี่มีอะไรให้ผมช่วยเหลือไหมครับจากที่เสียหายไปอะพี่
โอ้ยไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมัน มันก็กระแสตามสังคมแหละนิดนิดหน่อยๆช่างมันนะครับ
ผมดูข่าวดูแถลงอะไรเห็นบอกว่าพี่จะเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ก็ก็ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันทนกระแสไม่ไหว
ผมอยากช่วยเหลือพี่ตรงในส่วนเนี้ยพี่
ครับ เอางี้ดีกว่าน้องแจ็คพี่ว่าเราเอาไปทำบุญที่เด็กตาบอดด้วยกันดีกว่า ดีไหมฮะ
โอเคได้พี่ถ้าพี่ต้องการอยากให้ผมช่วยเหลือทางไหนพี่ก็บอกผมแล้วกันนะครับผมก็ช่วยได้เท่าที่ผมอยากจะช่วยพี่แบบเต็มที่แหละพี่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไงพี่อันนี้ก็เลยมีโอกาส
ครับ ผมผมก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหมือนกัน
ที่ได้คุยกับพี่โดยตรง
ครับ
อืม
ก็ก็ขอบขอบคุณมากมากเลยครับก็ก็รับไว้เป็นน้ำใจฮะเดี๋ยวเราไปทำบุญร่วมกันดีกว่าอันนี้อันนี้สบายใจกันกว่าเนาะ
ครับพี่ โอเคครับแล้ว
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเสียงงเสียเงินอะไรเยอะด้วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัดแล้วเดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเคครับขอบคุณครับพี่ขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับพี่
ขอบคุณมากมากโอ๊ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเข้าใจเลย
โอเคพี่ถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับขอบคุณมากมากครับ ได้เลยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคไปงั้นเราไปเริ่มปฏิบัติการกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเดินทางไปที่มูลนิธิเด็กตาบอดราชวิถีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนัดกันไป ทำโอมากาเสะให้น้องๆได้รับประทานกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะเป็นยังไงแล้วเราเริ่มเดินทางกันเลย Let's go ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำซูชินะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลี้ยงน้องๆกันมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆทำนะครับแล้วก็เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันแล้วเราไปดูกันไป Let's go
ล็อกตัวเลยครับ
วันนี้เชฟของเรานะฮะ
เจอแล้วครับ เจอแล้วฮะ
เป็นไงบ้างพี่
ครับผม
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้สึกว่าดังขึ้นกว่าเดิมครับ
เหรอ
เมื่อก่อนดังขึ้นอย่างนี้ ตอนนี้ดังลงนี้เลยฮะ
<laughs> วันนี้เราก็ต้องมาพบกันอีกครั้ง
ครับผม
วันนี้ก็คือโชคชะตาทำให้เรามาพบกันอีกครั้งกับพี่เชฟนะวันนี้เราก็เลยจะมาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นะครับ
วันนี้เรามีขึ้นเก้าอี้ไหมฮะวันนี้
มีอะไร วันนี้รับประกันว่าไม่มีแน่ๆครับเดี๋ยววันนี้เราเอาของเข้าไปด้านในกันไปให้น้องๆรับประทานกันนะครับไป
ให้พี่แจ็คครับตัวนี้ฮะแจ็คครับ ขึ้นเหยียบได้เลยครับ
อ๋อ ขยี้จริงๆเลยพี่ก็ขยี้กูจังเลย เป็นยังไงบ้างครับเราตัดสินใจที่จะยกร้านโอมากาเสะนะครับมาที่มูลนิธิคนตาบอดนะครับเพื่อที่จะมาทำโอมากาเสะก็คือยกร้านมาแล้วก็ทำให้น้องๆได้กินเลยนะครับ ไม่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองจะต้องมาทำอะไรอย่างนี้แต่ก็วันนี้มีโอกาสได้มาผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เห็นรอยยิ้มน้องๆก็รู้สึกปิติมากครับผม
มาฝั่งนี้คนนึง มาฝั่งนี้
เอามันมาใช้ให้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เราเคย พลาดไปครับแล้วก็จะพยายามไม่ให้สิ่งที่มันผิดพลาดเกิดขึ้นอีก จะน้อมรับแล้วก็แก้ไขครับผม เราจะไปโฟกัสไหมว่าคนที่เขาไม่ชอบเราเราเราไม่จำเป็นที่ต้องโฟกัสจุดนั้นครับเราก็เอาตัวเองไปไว้ในจุดที่คนคิดบวกคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คนที่เขาพาเราไปจุดที่ดีไม่พาเราไปในจุดที่ตกต่ำตรงนี้ผมก็ว่าโอเคแล้ว
อะไรนะพี่นา ดวงดาวเฝ้าคอยเศร้าสุขสันต์ มิอาจกลั้น น้ำตา ไหล เอื้อมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เพลอ รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองพองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
ผมจะไม่หยุดทำไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเราต้องทำต่อครับเราทำให้มันสร้างสรรค์ทำให้มันเกิดอะไรที่มันดีขึ้นมาครับผมเราจะไม่ทำให้มันแย่ลง กำลังใจก็คือคนรอบข้างที่คิดบวกครับผมไม่ว่าใครจะเอาพลังบวกมาให้ผมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะคือกำลังใจทำให้เรามีกำลังได้เดินต่อไปครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครร้องเพลงพี่แจ็คได้เดี๋ยวให้พี่แจ็คร้องอีกสักรอบแล้วร้องพร้อมกันทั้งหมดเลย ดีไหมครับ ดีไหมฮะ ถ้ามีใครได้ท่อนฮุกใครได้ท่อนแรกใครได้ท่อนสุดท้ายเอามารวมกันให้หมดเลยนะฮะ ขอเสียงกรี๊ดให้พี่แจ็คดังๆหน่อยครับ
ถึงแม้วันนี้นะครับผมน้องๆจะมองไม่เห็นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับได้สู้ต่อไปนะครับผมทุกคนนะครับเกิดมาล้วนเจอปัญหานะครับไม่มีใครที่จะเกิดมาที่จะสมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ว่าคนที่มีร่างกายครบนะครับก็ยังเจอปัญหาในชีวิตนะครับผมและน้องๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยครับเกิดมาบางคนอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าไม่ครบสามสิบสองนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้สู้ต่อนะครับผม
ยังไงก็สู้พี่แจ็คไม่ได้ฮะ
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮ อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแกงและไม่โผล่ลงมาเคยเคยอยากข้างในงานบวชสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮ อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง ผมก็จะทำไปเรื่อยๆแหละครับขอเป็นอะไรที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ทำให้สังคมมันเกิดสิ่งที่ดูแล้วก็ให้มันดีขึ้นทำให้มันดีขึ้นทำให้มันแบบว่าช่วยสังคมช่วยให้มันแบบพัฒนาไปเรื่อยๆครับไม่ให้สังคมมันดูแย่แล้วก็ทำให้สังคมมันน่าอยู่ขึ้นแล้วก็ให้ความรักให้ความสามัคคีเด็กๆน้องวันเนี้ยที่เขาตาบอดมองไม่เห็นนะครับเขายังมีกำลังใจเขายังมี การวิ่งการเดินการยิ้มอะไรที่มีความสุขแล้วเขาก็สามารถยังสู้ต่อได้ตรงนี้ครับก็คือเป็นกำลังใจทำให้ผมเดินต่อแล้วก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสปรับตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปสู้ต่อครับผมเอาปัญหาเก็บไว้เป็นบทเรียนนะครับขอขอบคุณทุกคนและก็ทุกๆฝ่ายที่สนับสนุนแจ็คแปปโฮด้วยขอบคุณครับผม แนะนำชื่ออ่าชื่อชื่อแล้วชื่อจริงชื่อเล่นนะครับผมเหมือนเมื่อกี้เลยครับแล้วก็ บอกความรู้สึกหน่อยว่าที่น้องได้กินซูชิแล้วอร่อยไหมรู้สึกยังไงครับรสชาติเป็นยังไงอ่ะหนึ่งสองสาม
พี่มี TikTok ครับ สวัสดีครับผมชื่อนะคะเด็กแม่ผมชื่อเล่นชื่อภูครับวันนี้ภูกินซูชิอร่อยครับกินปูอัดด้วยกินปลาหมึกด้วยอร่อยมากเลยครับ
อยากกินอีกไหม
อยากครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
เคยดูพี่แจ็คแปปโฮไหม
ไม่เคย
เหรอไม่เคยเห็นใช่ไหมมองไม่เห็นใช่ไหมยังชอบกล้อง
แล้วแล้วคนนี้มีกล้องไหมอะพี่
เนี่ยตอนเนี้ยถ่ายน้องอยู่เนี่ย
พี่ ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ยแหละคือกล้อง
อ่ะแล้วเกิดเดี๋ยวภูพูดในไมค์ก่อนนะ
ครับ
สวัสดีครับภูกินซูชิอร่อยมากครับ